สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเค้กกล้วยหอมนะคะ สิ่งที่จะต้องเตรียมนะคะก็คือกล้วยหอมบดนะคะ แนะนำให้เป็นกล้วยหอมที่สุกงอมนะคะ มันจะได้รสชาติอร่อยๆนะ กล้วยหอมสี่ลูกนะคะที่เราใช้นะคะ แล้วก็ไข่ขาวห้าฟองนะคะ เป็นไข่ไก่ขาวห้าฟอง เนยค่ะ เนยเค็มละลายนะคะ เราใช้หนึ่งร้อยสี่สิบนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบกรัม แล้วก็เป็นน้ำตาลไอซิ่งนะคะ เราใช้หนึ่งร้อยสี่สิบกรัมนะคะ แล้วก็แป้งเค้กนะคะ เราใช้สองร้อยกรัมนะคะ ไข่แดงค่ะ ไข่แดงเราใช้สี่ฟองนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเราอาจจะใช้ตอนใช้งานจริงๆอาจจะเป็นสามฟองครึ่งนะคะ อันนี้เราไข่แดงอันนี้มันแตกแล้วอะเนาะ มันก็เลยมีแบบเป็น น้ำด้วย แล้วก็มะนาวหนึ่งซีกค่ะ เบกกิ้งโซดา กลิ่นวานิลา ผงฟูค่ะ กรีกโยเกิร์ตนะคะ ถ้าใครหากรีกโยเกิร์ตไม่ได้แนะนำให้ใช้เป็นวิปปิ้งครีมบีบมะนาวลงไปนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราจะ ใส่ไข่แดงลงไปค่ะ ถ้าเกิดว่าใครตอกไข่แดงทิ้งไว้กรุณาแรปไว้หน่อยนะคะ หน้าไข่จะได้ไม่แห้งแบบนี้นะคะ รวมแล้วเราก็ใช้สี่ฟองหมดทั้งสี่ฟองเลยแล้วกัน ไข่แดง เสร็จแล้วเราใช้เป็นเนยเค็มละลายนะคะ คนซะหน่อยน้องคน เสร็จแล้วเราจะมาใส่กลิ่นวานิลานะคะ ถ้าใครชอบกลิ่นกล้วยหอมก็เติมกลิ่นกล้วยหอมลงก็ได้นะคะ แต่นี่พอดีเห็นว่าเรา อยากได้กลิ่นกล้วยจริงๆนะ เราก็เลยไม่ใส่นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราใส่วิปปิ้งครีมนะคะ ลงไป อย่าใส่เนยเค็มตอนที่มันร้อนนะคะ เดี๋ยวไข่แดงจะสุกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาใส่แป้งเค้กนะคะ ก่อนอื่นเราจะผสมเบกกิ้งโซดาลงไป เบกกิ้งโซดานี่อย่าใส่เยอะนะคะ ถ้าใส่เยอะมันจะมีความขมในขนมเนาะ เพราะว่าเคยโดนมาแล้วอ่ะ ใส่ไปเยอะแล้วขนมขม ใส่แค่นี้นะคะ แล้วก็มาผงฟู ผงฟูใส่สักสองช้อน เสร็จแล้วเราจะ ร่อนส่วนผสมลงไปนะคะ จังหวะนี้ค่อยๆเนาะ เดี๋ยวแป้งจะฟุ้ง ร่อนไปด้วยกึ่งคนไปด้วยทำคนเดียวก็ ระวังฟุ้งนะคะ อันนี้ทำทานเองที่บ้านนะคะ ก็ไม่มีสูตรตายตัวเนาะ วันไหนได้วัตถุดิบเยอะเราก็ทำเยอะ ใส่เยอะ ค่อยๆคนเดี๋ยวแป้งกระเด็นนะคะ จะสกปรกเนาะ ปาดขอบอ่างด้วยนะคะ คนให้ชัวร์เลยนะคะว่าไม่มีเศษผงแป้งเหลือนะคะ เวลาอบออกมาจะได้ไม่มีความด่างๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะพักไว้ก่อนนะคะ ไม่ต้องไปคนอะไรมากแค่มันเข้าๆกันก็พอนะคะ เราก็จะมาทำเมอแรงกันนะคะ ก่อนอื่นเราจะเตรียมมะนาวไว้นะคะ ปั่นค่ะ ขั้นตอนนี้จะเสียงดังนิดนึงนะคะ แล้วก็เราจะหยดน้ำมะนาวลงไปค่ะ บีบมะนาวลงไป แล้วเราก็จะทำการปั่นด้วยสปีดสูงค่ะ แล้วก็ค่อยๆเติมน้ำตาลไอซิ่งลงไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ตอนนี้เมอแรงของเราก็ตั้งยอดอ่อนแล้วเนาะ ตั้งวิธีเช็คว่าตั้งยอดอ่อนดูยังไงดูนะคะ มันจะอ่อนๆอย่างเงี้ยเนาะ ถ้ายอดแข็งมันจะตั้ง ตั้งแบบ โดดขึ้นมาเลยนี้มันยอดอ่อนนะคะ แล้วเราจะมาผสมส่วนผสมกันค่ะ ค่อยๆตะล่อมนะคะ ระหว่างนี้วอร์มเตาอบไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบ องศานะคะ ไฟล่างนะคะ เรายังไม่เข้าใจใน ว่าเตาเรามันความร้อนยังไงเนาะ เราก็เอาไฟอ่อนๆไว้ก่อน เราต้องตะล่อมไม่ให้เห็น สีขาวไอเมอแรงขาวๆของเราเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่งั้นอบออกมาเนาะ มันก็จะมีรอยสีขาวอะเนาะ จังหวะนี้อย่าตะล่อมแรงนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเมอแรงมันจะยุบตัวเนาะ รอบนี้จะอบออกมาสำเร็จหรือเปล่ายังไม่แน่ใจค่ะ <laughs> จริงๆเราก็สามารถเทลงไปในโบของเมอแรงได้เลยนะคะ แต่ว่า ด้วยความที่ไม่ชัวร์เนาะว่าเราทำเมอแรงเยอะเกินไปหรือเปล่า สำหรับคนที่ทำเอาขนมยังไม่เก่งนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรากลับมาดูตอนที่เราผสมเมอแรงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เกลี่ยหน้าเค้กให้เรียบๆนะคะ ค่ะ นำเข้าเตาอบเลยนะคะ เราจะอบไปที่ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็เปิดดูนะคะ หลังจาก สามสิบ นาที ถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่าขนมนั้นสุกหรือเปล่า ให้เอาไม้ปลายแหลมมาจิ้มฟันนะคะ จิ้มลงไปตรงกลางขนม ถ้าไม่มีเศษแป้งติดออกมาก็แสดงว่าขนมสุกค่ะ ค่ะ เพราะว่ามีแป้งเหลือเนาะ เราก็จะมาทำเป็นมินิ Banana Cake โดยทำ เป็น ถ้วยคัพเค้กนะคะ อย่าใส่เต็มคัพนะคะ สัก สามส่วนสี่ เผื่อมันฟูขึ้นมาด้วยเนาะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ เคาะซะหน่อยนะคะ ปาดให้หน้าเรียบๆหน่อย เดี๋ยวเรานำเข้าอบกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราเอาอันเล็กๆเข้าอบเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามารอดูตอนอบเสร็จกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เค้กกล้วยหอมของเราก็อบเสร็จแล้วนะ ใช้เวลาไปประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะออกจากพิมพ์กันนะคะ แกะแล้วก็พักไว้ให้มันเย็น ตอนนี้มันร้อน ร้อน ร้อนมาก หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราให้มันเย็นเราจะมาตัดเสิร์ฟกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตัดเสิร์ฟกันนะคะ คนที่บ้านใจร้อนบอกว่าอยากลองชิมนี้เลย อร่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้ เค้กกล้วยหอมของเรานะคะทำทานที่บ้านเองนะคะ แล้วถ้ามีอะไรที่จะทำรีวิวเดี๋ยวเราจะมาทำนำเสนอให้ดูนะคะ หน้าตาก็เป็นอย่างนี้น่าทานมากเลย เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ